สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสวนที่จังหวัดสมุทรสาครกันค่ะ ตามมาเลยค่ะว่าสนุกขนาดไหน
ซ้อมซ้อมต้องคุม ต้องคุม
โอ้เขาวิ่งแบบนี้พอได้อยู่ นิดเลยเดี๋ยวดู
ไปเด็ดมะขามเขาดูสิ ดูมันดกไหม เนี่ย เขาจะจับให้เปล่าเนี่ย นี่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  เนี่ยมะขาม ไปเดินสวนเขาแล้วมาถึงมะขามเขามองหน้า ข้างในเจ้าของเขามองหน้า
ใช่
มาแล้วเอาแต่น้ำมันนะ
บ้าน อืม มาแล้ว เห็นไม่ได้ เห็นตรงไหนเด็ดตรงนั้น ดูหรือยังที่แปลงไหนอ่ะ
กินอีกแล้วค่ะ กินอีกแล้ว อุ้ยตาย รับไม่ได้เลย ถ้ากิน
นี่มาดู สุกหมดแล้วแต่เขาไม่เด็ดกันอ่ะ
เจ๊เขาเห็นของฟรีอ่ะ เจ๊ก็เอากินใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ถามเขาดูกินได้เปล่า
กินได้เขาบอกกินไปเลย
กินดิดำๆเนี่ย มีรังนกลูกนี้มีประโยชน์ลูกนี้ ลูกชมพูนี่ มันยางอะดิ
รับไม่ได้เลย
ยางอะนั่นแหละตัว
อร่อยเปรี้ยวๆหวานอร่อยมาก อืม
เคลือบแผลด้วยกระเพาะอาหาร
คลุกอะไรบ้าง
มันไม่เปรี้ยวๆหวานแล้วมันขมอย่างเดียวเลย
อืม
กินแล้วก็ไม่อยากกินอะไรเลยเชื่อไหม
กินวันละสิบลูกนี่ดีเลย
คลุกคลุกกับไอไอมะน้ำอะไรนะปลาร้า ผ่าครึ่งแล้วก็กระน้ำปลาร้าเนี่ย
มันยางอะดิ
มียางก็เขี่ยยางออกมาสิ
ไม่ยางทั้งลูกเลยอ่ะ มันเชติวเลย
กินแล้วมันติดปากกินแล้วมันติดปาก
อืมดูดิ
ใช่แต่มันเปรี้ยวไงถ้ากินสีนี้อันนี้มันสุก
อันนี้ลูกละเท่าไหร่ลูกสิบ
อันนี้สิบบาท ที่พี่เขาตัดเนี่ย
เพราะว่าเมื่อวานเขามาเอาเข้าไปขายในกรุงเทพตั้งเจ็ดร้อยคนเมื่อเช้าผมไปตัดไปอีก
สิบสามบาทขายเหมา
ทางคนในกรุงเทพ
เอาหมดนี่ใส่อะไรไป
แต่ว่าทางไหนก็จะทำไปไหน
ไม่คนชอบแก่อย่างเดียว
อืมดู แต่ละคนมาถึงสวน มือเราสั่น
ไปเหมาสวนมา
เหมาสวน
ไม่แล้วเขาเขาฉีดยากันล่าหรือเปล่านะ
เลยเลย
เหมาสวนมานะคะมาถึงที่ มาถึงที่ต้องได้ของกลับ ขนละขนขึ้นรถละ สมบัติ
เดี๋ยวเราไปนั่งบนเขาเปิดแอร์ไปแล้ว
ไหนห้องอาบน้ำมันอยู่ตรงไหนเนาะ
มีห้องน้ำอยู่นี่
มันไม่